สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับอยู่กันในเกม LINE Rangers ซีซั่น4นะครับอยู่กับผมคุณชัยไปคนเดิมนะเนี่ย ในวันนี้เนี่ย เกมเนาะมันก็ อัปเดตนะสำหรับ raid แล้วก็ PVP นะครับนะ มันดีขึ้นหรือมันแย่ลงก็ไม่รู้นะฮะแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมา raid กัน นะ raid เนี่ย ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะมันมีการอัปเดตของ skill ผู้พิทักษ์แล้วก็เลเวลเพิ่มเติมเข้ามา ขึ้นไปถึง ระดับ8ดาวเลยทีเดียวนะไอตอนแรกเนี่ยที่เห็นว่าเป็น8ดาวนะคิดว่ามันจะเป็นดาวเล็กๆเรียงกันเยอะๆแต่ไม่ใช่นะ มันจะเป็นดาวใหญ่ อันเดียว เหมือน Ranger 6ดาว7ดาว8ดาวอะไรทำนองเนี้ย นี่มีการเปลี่ยนสี ก็ โอ้มันมี skill เพิ่มเติมเข้ามานะตัวหนึ่งมี3 skill ตีแรงเลือดเยอะเลือดคงจะไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้เลือดไม่รู้ นะแล้วก็มันตีแรงแล้วมันก็หลบดีด้วย โอ้โหอันนี้คือ ไม่ได้นะฮะ อันนี้น้องผมมาตีไว้ เคยตีเกือบตายนะ ได้มา 40% อะไม่มันตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมีตัวไหนตีตายบ้างวะ ยังไม่มีอ่ะยังมีแค่อะไรนะฟีนิกซ์หรือสีดำนานนี่แหละที่ตีตายที่เหลือ ไม่ตายนะที่เหลือจะมีคนที่เหลือที่มาจากอีกวันหนึ่งอ่ะมาเล่น คือเกมมันตั้งใจให้เราแบบว่าช่วยเหลือกันเล่นอะไรทำนองนี้ไหม สนุกอันนี้คือสนุกของมันฮะมันไม่สนุกของเราอ่ะ เมื่อตอน4 ทุ่มก็คุยน้องคนหนึ่ง คุยเสร็จตอน4 ทุ่มมาแหละ ได้คุยบอกคือตื่นเต้นมากนะในกลุ่ม คือคุยเป็นคอวิดีโอกลุ่มเนี่ยแต่ไม่ได้เปิดกล้องอะไรหรอก แล้วก็คุยจนเสร็จถึง4 ทุ่มเขาก็ว่า เกมอะไม่น่าอัปเดตหรอกอย่างเดิมดีแล้ว คิดเหมือนผมนะ <laughs> มันไม่สนุกเลย สำหรับ PVP ยังไม่ลองเล่นนะฮะเล่นไปแค่ครั้งหนึ่งบัญชีหนึ่งโหตาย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  ไม่น่าเล่นนะฮะ โอเค มา จัดเลยครับผม ถ้าตีไม่ตายก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าแมงโหดชิบหาย โหด เข้าใจว่าโหดชิบหายไหม มันหลบอะสุดยอดอะ โอ้โหกระตุก คือเพิ่งจะเข้าเกมมาเลยนะ คือเราไม่ต้องกดอะไรก็ได้นะปล่อยให้มันไปก่อนแล้ว เอา เรื่องหลบ skill นี้บอกเลยว่าขึ้นชื่อนะฮะ ผมต้องกด เฉพาะ Ranger ที่แบบสำคัญสำคัญเท่านั้น ที่เหลือไม่ได้ห้ามกดนะ แต่เราอะตายดิไม่เหลือเลย อาจจะมีไม่ตายก็เป็นได้นะ หลบ skill ไม่พอมันยังตีโอ้โหแรงด้วยนะ อันนี้ผมเป็น5ดาวนะ ที่ผมแค่5ดาวนะคนอื่นเขาละ6ดาวขึ้นไปหมดแล้ว คนที่ตีตายตั้งแต่เวล5ตั้งแต่ระดับ5ดาวเวล80พอมันเกิดพอเก็บเดทปุ๊บก็ขึ้น6ดาวโอ้เขาตีกันโอ้โหบอกเลยว่า ยากชิบหาย ผมตีไม่ตายเลยไหม ผมตีเกือบตายนะ โดนแชมเปญบ้างโดนนักดำน้ำเรือดำน้ำอะไรเงี้ย โอ้ยากนี่5ดาว ต้องรอคนแบบมาช่วยกันตีอะไรเงี้ยป่ะ คือจากใจนะยังไงก็ได้แต่ ไม่อยากให้มันมาอุดอยู่ข้างหลังอะ ไม่ชอบเลย เราออกมาไม่ได้ใช่ไหม เห็นใจคนเล่นหน่อย พอจะแบบเปลี่ยนทีมปุ๊บเอาแล้ว มันมาอีกแล้ว น่ะเห็นไหม <laughs> เปลี่ยนทีมมันจะมาอีกแล้ว ทำไมเปลี่ยนทีมมันต้องมาอยู่ข้างหลังอะ ออกไปไกลๆหน่อยก็ได้ที่แบบตั้งกว้างเลยไม่ไป ไม่ตายเลยว่ะ แล้วตีที่คลา10 20อ่ะ ขึ้นโดน skill ใช่ไหมถึงจะตีหลักล้านอะไรเงี้ย เพิ่งเห็นสังเกตตัวเลขนะดูตีขึ้นทีละน้อยๆครับ น้ำตาจะไหล 4% ผมว่าเราต้องลดระดับลงไปตีพวกสีตำนานอะไรเงี้ยป่ะ นานบูเบลอะไรเงี้ยป่ะ พวกนี้เราจะปล่อยทิ้งแหละฮะหรือไม่ก็ คือดูแล้วนะถ้าสร้างกิลด์ใหม่ก็ไม่มีค่าอะไรกันตอนเนี้ย มันดูธรรมดามากเลยนะถ้าสร้างกิลด์ใหม่มัน ก็ยังยากอยู่ดีอะ แล้วตีวิทักษ์อะไรก็ไม่รู้อะโซน่าวิลสันเงี้ยไหม มีคุ้มพับใหญ่ เขาตีงี้ดิ ถูกไหม เฮ้ย เพิ่งสังเกตว่าตัวเองตีน้อยมากเลยนะเนี่ย มันไม่ขึ้นเยอะเหมือนแต่ก่อนเราเฮ้ย หลบ skill เป็นเลิศ สงสารคนเล่นหน่อยก็ได้ เก็บ ปรับไม่สนุกไม่สนุกกัน <laughs> ไม่สนุกด้วยแหละ สนุกด้วยแหละ สนุกตรงไหนวะ ตีไม่เข้าเลยเนี่ย ผมตีเข้ามากสุดจะ 40% ในดาบเดียวเนี่ยแต่บอสตัวเนี้ย จะได้มันเท่าไหร่ก่อนอัปเดตมัน100เกือบ130 ล้านนะฮะตัวนี้ ตีก็ตาย อันนี้เขาไม่ไหวเล่นแล้วฮะ ไม่ไหวแล้ว เราคงก็ต้องอุปกรณ์กว่านี้ ได้18 ล้านภูมิใจมาก โอเค นะฮะไปต่ออีกบัญชีหนึ่งดีกว่า ตอนนี้นะครับก็ได้มาต่ออีกบัญชีหนึ่งครับผมแล้วอันนี้เป็น บัญชีเดิมมาแหละนะครับบัญชีที่ชื่อกินนารีโคนี่เป็นรูปโคนี่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นชื่อเป็น โอโหเรนเจอร์นะครับก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนปกเปลี่ยนชื่อหมด นะแต่ก็ยังเป็นทีมเดิมอยู่นะโอเค แล้วก็กิลเนี่ยก็เปลี่ยนเช่นกัน กิลเนี่ยย้ายมาจากกิลก่อนนะอันนี้มีน้องคนหนึ่งว่าเฮ้ยพี่ มาช่วยผมตีดิคือนะตั้งใจจะย้ายออกมาเลยแหละว่าอยู่ตัวนี้ว่าจะมาอยู่อันนี้ เลย บอกช่วยตีหน่อย ดูเชิงแล้วน่าจะไม่ช่วยตีนะฮะน่าจะเป็นแบบว่ามาให้ตีมากกว่าเพราะว่ามันไม่มีคนตีนะวันๆอะ มีเราคนเดียว วิทาก็ไม่มีนะฮะไม่เป็นไร ช่วงนี้เกมอัปเดตใหม่ถูกป่ะโหยสบายเลย นี่ตีคนเดียวก็ได้ เนี่ยมันไม่มีคนตีหรอกวันๆอะ แค่นี้ ล้านหนึ่ง ตีแล้ววะ ตีตัวไหนวะ ช่างเถอะ นะไม่เป็นไรเรามีโอกาสได้ตีแล้ว <laughs> ไม่มีใครแย่งไงระวังนี้โอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครแย่งแน่นอนแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะโหดเปล่า อย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่านะ ขอตี สีตำนานแล้วกัน นะรู้สึกว่ามันจะไม่โหดร้ายอะไรมากมายตัวนี้ จำได้ไหมสีตำนานสมัยครั้งแรกที่เพิ่งก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โห สุดยอด โหดกว่านี้เยอะฮะโหดกว่าปัจจุบันเยอะ เอาให้แบบค้างจะหลุดไปเลยก็ยังตีไม่เข้าสักเปอร์เซ็นต์นะเอาเด ก็จะ ใครนี่โอ้โห ตอนกิวแบบ หมดแรกไงฮะตอนนั้น โคตร กว่าจะเกิดก็10 วัน อัปเดตครั้งแรกตอนนั้นวิทักษ์เกิดเดี๋ยวก็โอ้โหนานอะเป็นวันๆอะ บางตัวก็เป็น10 วันอะไรประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย เมื่อก่อนเวลาในการเรียนเนี่ยจะมีอยู่ที่ นาทีครึ่งเกมเห็นว่าเฮ้ยเยอะไปว่ะให้นาทีเดียวพอแล้วก็เป็นวิทักษ์เป็น24 ชั่วโมงในการเกิด ประมาณนี้ จำได้ มันหนีแล้วเว้ย ยังยากอยู่ดีนะ นี่แค่ดาวเดียวนะเฮ้ย นี่แค่ดาวเดียวยังยากเลย ส่วนมงเนี่ยที่เห็นนะฮะอันนี้ผมได้มาจาก เรทพิเศษนะจับได้มา ภูมิใจมาก เลือด16 ล้าน บางคนอาจจะเห็นไร้ค่าแต่ผมมันมีค่ามาก มีหน้าที่ยืนนิ่งๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร หน้าที่มายืนเฉยๆดูเท่ แลกเยอะช่างเถอะฮะแลกเยอะก็ช่างมันฮะ ชอบ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าซีตำนานเวลามันตีแต่ละทีเนี่ยมันตีตัวเดียวปะ ใช่ไหม นี่แหละถึงไม่กลัวมันเลยนะผมไม่มีอารมณ์กลัวต่อกับมันละก็ตีไปเรื่อยๆถ้าไม่ตายก็ช่างมัน วันต่อมาเข้ามาตีใหม่ ไม่มีอารมณ์กลัวต่อมันนะ มันไม่ใช่แบบดำน้ำงี้ ไม่ไหวงั้นโหนั่นโหดเกินนะ ตีก็ยากยาก แล้วเราตีคนเดียวนี่ว่ะ ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีคนแย่งถ้าเราตี 100% เราได้ของหมดเลย เราต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้นะ เกมมันมาอย่างเงี้ยเนาะ เราต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้ แล้วดัมปี้ไปทำไมวะเนี่ย นึกก่อนว่าดัมปี้ไปทำอะไรวะ อ๋อใช่ ดัมปี้ผมไม่นี่นี่ว่า ตั้งใจ จะไปเล่นเตะพิเศษ ก็ว่าไปมันมีดัมปี้ตรงนี้วะ ต้องเน้นอะไรอะเน้นคิดเนี่ย ใน arena ใน PP รู้สึกว่ามันจะ ตลอดช้าไหม มันช้าเนาะแรกก็ช้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกมันไม่อารมณ์เล่นมันไม่น่าเล่นว่ะ มันต้องซีซั่น2ดิ ซีซั่น2กับซีซั่น3โอ้โหโคตรมันอะนิ้วเล่นกดกันมึงอีกอะ เร็วมาก แล้วก็ไม่ตายนะ ครั้งก่อนตายนะ ดาบเดียวนี่แหละตาย 100% เลย ช่างมันเถอะนะเดี๋ยวก็มาตีอยู่ดี ก็เท่านั้น ฮึบ 1.9 ล้าน ภูมิใจมาก เมื่อวานตีได้5 ล้าน ช่างมันเถอะ นะไปที่โฮมก่อนดีกว่า หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เนี่ยสำหรับการ์ดในราคาเท่าไหร่ ไม่บอกราคาถูกป่ะ ซึ่งไอ้การ์ดตรงเนี้ยเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมก็ซื้อราคาไปครับ ซื้อไป กดตกลงไป นั่นนะ อ๋อใช่บัญชีนี้มันไม่มี Gmail เนาะมันก็เลยไม่ขึ้นราคา คิดว่า370บาทหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ตีไป400ก็ ถ้าเรากดซื้อเนี่ยแล้วจีว่าต้องการจะซื้อหรือไม่เงี้ยแล้วก็กดซื้อไปจากนั้นก็ Google Pay จะขึ้นมานะบอกราคาที่เฮดบาท อะไรเงี้ยมันก็ว่าไป แต่ว่ามันแพงนะ แล้วแต่จะซื้ออันนี้ไม่ว่ากัน <laughs> อ่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรู้ไหมว่าในประกาศจะมีอะไรบ้าง ในประกาศเนี่ยถ้าเราเลื่อนไปใต้สุดๆเลยรู้ไหมมันมีอะไรเคยเลื่อนกันไหมฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับนี่คือสิ่งที่อยู่ใต้สุดของประกาศใน Ranger นะฮะสุดแล้วนะ นี่คือการประกาศเปิดตัว Ranger รู้เปล่า นี่คือวันเปิดตัวนะฮะ ที่17 กุมภาพันธ์นะฮะ2000คริสต์ศักราช2014นอ เคยเห็นไหมเนี่ยนี่ฮะเปิดตัวครับผม เป็นไงมีเว้นเชิญเพื่อนมีเว้น level up นะ login ruby นะฮะโอ้เป็นไงเคยเห็นไหมฮะผมก็ไม่เคยเห็นนะ ที่รู้ได้เนี่ยเพราะผมก็เคยลองหาดูไงว่าใต้สุดมันมีอะไรเพราะมันเลื่อนได้เรื่อยๆก็เจอเนี่ยแหละฮะอยู่ใต้สุด สำหรับผมเนี่ยผมมาอยู่ ไม่รู้อะผมเล่นตอนอีเวนต์ไหนก็ไม่รู้อะจำได้มันจะมีการมาประกาศว่าเจอประกาศ เหมือนมีการอัปเดต Ranger เข้ามาเยอะๆอะไรประมาณนั้นอะ ไม่รู้สินะรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงปรับปรุงเกมตอนนั้นเนี่ย อ๋ออันนี้บาวแดงเด้ ไอ้จะเป็นบาวจะเป็นบาว3ดาวตัวสีแดงๆหรือเปล่า อัปเดตครั้งใหญ่ครับ ปรับปรุง ตัวใหม่ Ranger ใหม่นี่คืออะไรเนี่ย นี่ไงฮะนี่คือยุคที่ผมเพิ่งก่อกำเนิด จะเป็นยุคเฟยหงกับหลุยฮิตแมนเจ้าชายเจมอะไรเงี้ยนี่เลยยุคที่ผมเล่นแรกๆเลยครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยเล่นไป อ่าฮะใช่ ชู4ดาว อันนี้ไม่รู้จักครับไปใหญ่เลยฮะทีนี้ แรกๆเลยเป็นยุคแรกๆก่อกำเนิด อ่าฮะฮ่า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  โอ้โหใช่เลยครับนี่นักซิ่งเอ็ดเวิร์ด มันเป็นเอ็ดเวิร์ดขี่ลูกโอ๊กเว้ย ชิชิมอลลี่ซัมเมอร์โอ้โหนี่เนี่ยเกิดทันฮะ นี่ก็เป็นยุคแรกที่ผมได้เล่นก็เจอก็ชุดนี้แหละฮะ โอเคประมาณนี้เนาะก็ผมก็เล่นตั้งแต่ตรงเนี้ย แรกๆนะ ก็2 ปีกว่าๆครับ โอเค มันก็มีเท่านี้แหละนะฮะ raid มันก็เล่นยากเนาะก็คงจะต้องตี 2-3 วันถึงจะตายตัวหนึ่ง โอเค นะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะมาเจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายผมไปละ